Hi สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าใช้เว็บไซต์ Triamudom Mock Test by hoeituxtu83 ก่อนอื่นเลยเมื่อเราเลื่อนลงมาเนี่ย สิ่งที่เราจะพบเลยก็คือว่ามันจะมีส่วนที่เป็นรายละเอียดราคา สั่งซื้อไฟล์ แล้วก็เรื่องของสถิติ แล้วก็การประกาศคะแนนใช่ไหม อย่างแรกเลย ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่า Mock Exam ของเราเนี่ยมีราคาเท่าไหร่ ยังไงบ้าง แบ่งออกเป็นสายอะไรบ้าง แล้วแต่ละสายจะได้อะไร สามารถกรอกเข้าไปที่รายละเอียดราคาได้เลย ซึ่งรายละเอียดราคาเนี่ยมันก็จะมีบอกไว้หมดเลยว่า แต่ละสาย แต่ละแผนการเรียน แต่ละวิชาเนี่ยเขามีวิธีการขายอย่างไรเนาะ ซึ่งในที่เนี้ยถ้าหากว่าซื้อเป็นชุดที่เป็นเซตของแผนการเรียนนั้นๆเนี่ยก็จะได้ในราคาที่คุ้มกว่า ราคาที่มันถูกกว่าเนาะถ้าเทียบต่อข้อนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้เนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยพอเราเปิดไปดูละเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดราคาใช่ปะ เราก็จะสามารถเข้าสู่หมวดต่อไปก็คือสั่งซื้อไฟล์ Mock Exam ทีนี้การสั่งซื้อไฟล์ Mock Exam เนี่ยก็คือกดเข้าไปเลยจ้า ทีนี้ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกรอกตรงที่เป็นอีเมลเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีสเต็ปมีขั้นตอนในการกรอกเข้าไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้เว็บไซต์แล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้สิ่งที่ตัวต่อมาจะบอกก็คือตัวสถิติแล้วก็การประกาศคะแนนใช่ปะตัวนี้เนี่ยมันจะประกาศหลังจากที่มีการจัดสอบในวันที่ 5 และวันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่แบบมีการสอบ 5 กับ 6 เนี่ยก็จะมีการแจ้งวันประกาศผลสอบออกมาว่าเออจะประกาศผลสอบวันที่เท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะมีการประกาศทุกแผนการเรียนบนเว็บไซต์ คล้ายๆกับตอนที่เราสอบจริงเลยทุกคนก็คือประกาศบนเว็บโรงเรียน อันนี้เราก็ประกาศบนเว็บไซต์ Mock Exam ของเราแทน ซึ่งในที่นี้เนาะก็จะใช้ระบบแบบเดียวกันก็คือเราก็จะต้องกดเข้าไปดูใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไล่หาดูว่าเออเราเลขที่นั่งสอบอะไรแล้วได้คะแนนเท่าไหร่แบบเนี้ยก็จะคล้ายๆกัน ทีนี้สำหรับตัวเพจนี้เนี่ยก็จะมีการบ่งบอกไปด้วยว่าเอาล่ะสำหรับคนที่จะสมัคร Mock Exam เนี่ยจะต้องสอบวันที่เท่าไหร่เนาะซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือว่าอันนี้เนี่ยตารางมันจะบอกแค่วันที่ 5 ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยจะจัดสอบ 2 วัน ก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่ 6 กุมภาพันธ์เนาะซึ่งสำหรับเวลาเนี่ยก็จะจัดตามนี้เลยทุกคน คือจะแบ่งออกเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงเช้าเราจะเริ่มตอน 9 โมงถึง 11 โมงครึ่ง ส่วนช่วงบ่ายเราจะเริ่มตอนบ่ายโมงครึ่งถึง 16.00 ต่อไปตัวที่จะบอกต่อมาก็คือว่า ถ้าเราเลื่อนลงไปนะ มันก็จะมีสำหรับเป็นแบบฟอร์มที่เอาไว้เปลี่ยนประเภทการสมัครประเภทที่ 1 เป็น 2 ด้วย สมมุติถ้าเกิดว่าน้องคนไหนได้มีโอกาสไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการสมัครไปแล้วใช่ไหม เราก็จะพอทราบว่าการสมัครเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือน้องเนี่ยที่สะดวกมาสอบในวันที่ 5 หรือ 6 วันใดวันหนึ่ง เลือกสอบวันใดวันหนึ่งพอนะครับ เพราะว่าอันนี้เปิดให้ 2 รอบเนาะ เพื่อแบบบางคนแบบเนี้ยมาไม่ทันวันที่ 5 ก็จะได้ไปสอบวันที่ 6 แทน แบบเนี้ยได้เปิดให้สอบ 2 รอบเนาะ แต่ว่าสำหรับคนไหนที่สอบวันที่ 5 แล้ววันที่ 6 ก็ไม่ต้องสอบเนาะ เพราะมันคือข้อสอบฉบับเดียวกัน ทีนี้สำหรับคนที่ไม่สะดวกกับการสอบทั้ง 2 วันนี้ ไม่สะดวกสอบในวันที่ 5 ไม่สะดวกสอบในวันที่ 6 ไม่เป็นไร สามารถสมัครสอบประเภทที่ 2 ได้เหมือนกัน ซึ่งในที่นี้เนี่ยสำหรับประเภทที่ 2 เนี่ยนะ พอเราเปิดรับสมัครเป็นต้นไปปุ๊บวันที่ 20 ใช่ไหมครับ อันนี้คนที่โอนเงินเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้รับตัวที่เป็นไฟล์ข้อสอบพร้อมเฉลยไปทำก่อนทันทีเลย แต่แน่นอนว่าข้อดีกับข้อเสีย แต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อดีของประเภทที่ 2 แบบเนี้ย ได้ข้อสอบก่อนชาวบ้านเลยนะครับ แล้วก็เวลาทำข้อสอบแน่นอนว่าในเมื่อได้ข้อสอบไปแล้วอะก็เลยสามารถทำข้อสอบตอนไหนก็ได้เนาะ แล้วก็อยากจะดูข้อสอบตอนไหนก็ได้เหมือนกันนะ สามารถหลังจากที่สอบเสร็จแล้วก็สามารถเลื่อนลงไปดูเฉลยได้เลยเนาะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะแจกให้เป็นไฟล์นั่นเองนะ แต่ว่าเมื่อกี้สำหรับผู้สมัครประเภทที่ 1 แล้วสมัครไม่ทัน ก็จะต้องไปกรอกส่วนที่เป็นประเภทที่ 2 ตรงนี้นะ ซึ่งในที่นี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยเนาะ และแน่นอนว่าเพจเราก็มีการบ่งบอกสัดส่วนคะแนนของแต่ละสายไว้ด้วยเนาะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะอ้างอิงจากปีล่าสุดของ TU84 จำนวนคะแนนที่จะได้ในแต่ละวิชา เราจะเอามาอ้างอิงกับ TU84 หมดเลย เราก็จะเอามาคิดคะแนนเป็นแบบ T score เนาะ เหมือนที่เราเคยได้ยิน T score คิดอย่างไรอะไรแบบเนี้ย ก็แบบแปะสูตรได้ไหม บอกว่าแปะสูตร ปิ๊งสูตรขึ้นมานะ search คำว่า T score ลงไปได้เลย อันนั้นก็คือวิธีการหาเนาะแล้วก็เพจเราเนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายช่องทางมากๆเลยนะในการที่จะแบบติดต่อ คือมันมีหลายช่องทางมากจริงๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ช่องทาง IG ช่องทาง Twitter หรือจะเข้าทาง LINE Open Chat ก็ได้ สมมุติถ้าเกิดว่าใครมีคำถามที่รู้สึกสงสัยอยากถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mock Exam สามารถ DM เข้ามาถามได้เลย Direct Message ถามเข้ามาได้เลยนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีพี่ๆแอดมินมาช่วยกันตอบคำถามให้อยู่แล้วเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าพี่เองก็ไปช่วยคำตอบเหมือนกัน แล้วก็แบบไปตอบเยอะมากๆนะ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้เพจนี้คร่าวๆเนาะก็จะเป็นตัวที่บอกรายละเอียดเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าข้อสอบเรามีอะไรบ้างนั่นเอง